ร่วมสนับสนุนโดย
ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4446
ห่างหายจากการปล่อยซิงเกิลใหม่ค่อนข้างนานค่ะสำหรับลูกทุ่งลิเกสาวจิ้งหรีดขาววงเทวัญก็ได้ฤกษ์ปล่อยซิงเกิลใหม่แถมซิงเกิลนี้ยังเป็นการเปลี่ยนแนวจากเดิมที่เคยร้องอีกด้วยค่ะ
เพลงใหม่ล่าสุดนะคะ
ค่ะค่ะ
โสดโคตรเหงา ซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้พี่ยิ่งยงยอดบัวงามได้แต่งให้พี่จิ้งหรีดขาว และเป็นเพลงช้าซึ่งมีกลิ่นอายของอีสาน อันเนี้ยแปลกมาก ใหม่สำหรับพี่มากๆ
อือฮึ นานแล้วนะไม่แบบไม่ได้ออกเพลงช้าเลยทำไมรอบนี้ถึงตัดสินใจมาเป็นเพลงช้าอะคะ
จริงๆแล้วพี่อะขอเพลงพี่ยง ขอเพลงแบบสนุกเพลงเร็วแหละ
ค่ะ
แต่พี่ยงบอกว่าลีดลองร้องเพลงช้าบ้างสิ
ค่ะ
เพราะว่าลีดไม่ได้ร้องเพลงช้ามานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาไม่เคยเอาเพลงช้ามาโปรโมทเลย อันนี้น่าจะเป็นเพลงแรกที่เอาเพลงช้ามาโปรโมท
ค่ะ อืม
มีนะเมื่อก่อนมีเพลงช้าหลายเพลงเหมือนกัน แล้วก็เวลาไปโชว์เนี่ยก็ร้องแบบประมาณเพลง2เพลงเท่านั้นเพลงช้า
ค่ะ
แต่เพลงเนี้ยก็เชื่อพี่ยิ่งยงอะแหละ
<chuckles> อา
พี่ยงบอกว่าลองสักเพลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่งวันนั้นต้องบอกเลยนะเราถ่ายรายการด้วยกัน
อืม ค่ะ
เขาเกริ่นขึ้นมาประโยคแรกเลยอะ พี่บอกเฮ้ยนี่มันหนูเลยอะไรอย่างเงี้ยชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกว่าใช่ใช่หนูหนูหนูเลยอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบเลย
ค่ะ ค่ะ
เป็นสาวมานานชาวบ้านก็ถามจริงนี่คือเป็นสาวมานานคือนานแล้วนะ40กว่าแล้วอะตอนนี้พี่บอกเฮ้ยพี่หนูซื้อเลยเกริ่นขึ้นมาแบบว่าบรรทัดแรกนี่ใช่เลย3วันแกส่งเพลงมาเลยนะ
ค่ะ
ส่งเพลงตามมาเลยพี่หลีดนะใครจะแต่งเพลงให้ก็แล้วแต่พี่จะตีกลับมันต้องมีท่อนขายนู่นเนี่ยแต่พี่ยง แต่งมาไม่ตีกลับเลยคือชอบแล้ว
ค่ะ อืม
ดนตรีตามมาอีกโอ้โหพอฟังดนตรีพี่รู้สึกว่าทำไมดนตรีมันเพราะขนาดนี้แล้วเราจะร้องสู้ดนตรีได้หรือเปล่าเพลงแรกในชีวิตเลยที่มันมีกลิ่นอายของอีสานคือดนตรีนั่นแหละจริงๆแล้วไม่ใช่การร้องนะถ้าร้องพี่คงไม่ค่อยได้อยู่แล้วภาคอีสานนะก็คือมีดนตรีเสริมเข้ามาเป็นอีสานถือว่าเพราะมากอะเพราะมากจริงๆค่ะไม่ใช่ว่าพี่ร้องเพราะนะพี่ว่าดนตรีกับองค์ประกอบหลายๆอย่างมันเพราะมากแล้วพี่ยงอ่ะเขาแนะนำว่าให้พี่หลีดอ่ะร้องเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวของพี่เองเลยมันก็เข้ากันดีพี่รู้สึกชอบมาก
ค่ะ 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 อืม
ค่ะจิ้งหรีดขาววงเทวัญต้องกราบฝากไว้ด้วยนะคะผลงานเพลงใหม่ล่าสุดนะคะโสดโคตรเหงานะคะซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงช้าที่นำมาโปรโมทเพลงแรกเลยแล้วก็มีดนตรีเป็นกลิ่นอายอีสานด้วยบางคนคิดถึงเพลงช้าจากพี่หลีดมากเพราะพี่หลีดไม่ได้ร้องนานมาก
ค่ะ
ฝากเอาไว้ด้วยโสดโคตรเหงานะคะฟังได้ที่ YouTube นะคะกดไลค์กดแชร์ได้นะคะเป็นกำลังใจให้จิ้งหรีดขาวด้วยฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ เป็น
ใครที่อยากฟังลูกทุ่งลิเกสาวคนนี้ร้องเพลงช้าๆ อย่าลืมไปหาชมหาฟังกันนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย